จ้า พบพ้อกันกับยายแสงเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกคู่ทุกคนของยายแสงนะคะ พอดีเนาะ อีได้เห็นอีหลาน้อยเนาะ เพิ่นก็โพสต์นะคะ บอกว่า พ่อจ๋าย่าจ๋ากลับมาได้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า เอ่อ ลูก คือว่าเพิ่นคิดฮอดพ่อจ๋ากับย่าจ๋าเพิ่นหลายเนาะ ไปโดนแล้วประมาณนี้ คือหนูคิดถึง อ่า อ่า หนูคิดถึงแล้วค่ะ ประมาณนี้ นี่เห็นบ่ค่ะ คิดถึงแล้วค่ะ อยากให้พ่อจ๋ากับย่าจ๋ากลับมาสักทีเนาะ ความคิดของ อ่า เด็กเนาะ ซึ่งก็พอไปโดนหลายไปหลายมื้อหลายเนาะ ก็เป็นหัวความว่าคิดฮอด บ่ว่าผะ บ่ว่า บ่ว่าแต่เพิ่นเนาะ โตเราเองคือกัน ถ้าว่า อืม พ่อแม่ไปโดนโดนอิหยังซี้ เราก็คิดฮอดคือกันกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ของเรานั่นล่ะค่ะ อ่า ซึ่งก็คือ เอ่อ พ่อนก เอ่อ พ่อจ๋าของเพิ่นนี่กับย่าโนะนี่เนาะ ก็เดินทางไปทำศัลยกรรม ไปทำความหล่อค่ะ ความหล่อมาฝาก อ่า พ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี แต่ก่อน อ่า ก็ว่าหล่อแล้วนะ ว่าหล่อคักแล้วเนาะค่ะ นี่ยิ่งไปมา เอ่อ โอ้โห หล่อคักกว่าเดิมแน่ โอป้าแน่นอนค่ะ โอป้าสุดยอดอีหลีค่ะ ไม่มีที่ตินะคะ สำหรับความหล่อ เห็นบ่ค่ะ นี่ แฟนคลับ เอฟ ซี นี่หลงไหลคลั่งไคล้แน่นอนค่ะ สำหรับ อ่า ผู้นำคนใหม่ของเสียงวิหคค่ะ อ่า น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ก็จะมีพ่อคนใหม่ค่ะ มีพ่อคนใหม่ที่หน้าตาหล่อมาก โอป้ามากๆค่ะ ไม่นานเกินรอค่ะ ก็จะได้เดินทางกลับมาแล้วค่ะ ซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นกับความหล่อที่ไม่ปราณีใคร ซึ่งมันเป็นแบบอะหยังล่ะ คือเหมือนกับว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ย ทุกคนเนี่ยก็รอคอยเนาะ รอคอย รอคอย อยาก อยากชมโฉม อยากเห็นซั่นเถาะ อ่า ซึ่งบอสนกพงศกรของเราก็เตรียมความหล่อมาให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นี่เต็ม เต็มเปี่ยมซั่นเนาะ เต็มเปี่ยมแบบ โอ้โห กะเบิ่งช็อตนี่ภาพแต่เก่า ขนาดแต่เก่ายัง อ่า ก็ยังหล่อแล้วขนาดนี้ แล้วภาพแล้วนี้ทำมาแล้วจะหล่อขนาดไหนเนาะค่ะ นี่ล่ะ ซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนก็ต้องน้ำลายหล่นแน่นอนค่ะ สำหรับโอป้าคนใหม่ของเมืองไทยนะคะ นี่ล่ะเตกี้ กลับมาแต่เกาหลี แฮ่งสิหล่อกว่าเก่าค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเฮาก็เห็นแล้วเฮาก็ดีใจเฮาก็ปลื้มใจเนาะ หล่อคักโอป้าคักเกาหลีเกาใจหัวใจหัวหน้านกพงศกรจ้า พ่อจ๋าของลูกจ๋านะคะ สมกับที่ลูกจ๋ารอคอยและคิดถึงอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่อ่า โอ้โห โอป้าสุดหล่อของเรากลับแล้วค่ะ สิบสาม กรกฎาคมนี้กลับมาแน่นอนค่ะ คือ อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นโฉม ได้เห็นความหล่อแบบ จัดเต็มเนาะค่ะ จัดเต็ม เชื่อว่า แฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคู่หลายคนนี่เห็น บอสนกพงศกรของเฮา หล่อสุดหล่อแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี ก็อาจจะซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปทำเหมือนกันก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี บางคนก็เพิ่นก็อยากสวยอยากหล่อเหมือนกับบอสนกพงศกรคือกันนี่แหละค่ะ นี่ล่ะสำหรับ การที่ประเทศเอ่อสำหรับที่บอสนกได้บินไปทำที่ประเทศเกาหลีนี่ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะประเทศเกาหลีเนี่ยทำศัลยกรรมแต่ละคนออกมาได้สวยและหล่อมาก เลิศมากจริงๆค่ะ สมกับเสียเงิน ล้านกว่าบาทแน่นอน แต่นี่แค่ ขนาดแค่นี้นะคะ ถ้า จะเอาปังกว่านี้อีกก็มีค่ะ เชื่อว่าบอสนกพงศกรของเขาก็ น่าจะเอ่ออาจจะ ทำต่อก็ได้ มันก็ไม่แน่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นสิ่ง ที่ เฮ็ดให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี นี่คือ ชื่นชอบมากๆเนาะกับความความงามความหล่ออืมมัน มันดูแล้วมันสดชื่น สดชื่นตาประมาณนี้นี่ประมาณนี้ เห็นเห็นแล้วแบบยิ้มไม่หุบอะเห็นแล้วยิ้มไม่หุบสำหรับไอโอป้า ของเรา แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจมาให้แบบ เพียบมากเลยค่ะ ซึ่ง รออ่ารอ รอเวลาอยากเจออ่า พ่อจ๋าแบบ เต็มเต็มเต็มเปี่ยมแล้วคือ คือแต่ละคนนี่คือเมื่อไหร่จะกลับก็เหมือนกันกับน้องอาอายสกุณาพรนั่นแหละค่ะว่าเมื่อไหร่พ่อจ๋ากับย่าจ๋าจะกลับมาคิดถึงมากแล้ว แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือกัน คือก็แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ก็รออ่ารอติดตามรอชมอ่ารอชมว่าอ่า หล่อ perfect เหมือนที่อ่าลงรูปมาให้เบิ่งหรือเปล่าประมาณนี้นะแฟนคลับ เอฟ ซี นี่คือตั้งตาคอยตั้งตารออยากจะเห็นอ่าความอ่าโมเมนต์น่ารักโมเมนต์ที่มันหล่อเหลาเอาการเนาะอืมบ่ว่าบ่ว่าไผจักคนนะถ้ามีเงินทุกคนก็อยากจะทำหล่อทำสวยกันทั้งนั้นเนาะในชีวิตหนึ่งที่เกิดมาอ่าก็เหมือนบอสนกพงศกรของเฮานี่แหละค่ะในชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเพิ่นก็อยากจะหล่อให้มากที่สุดอ่าให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้อ่าชื่นอ่าชื่นชอบชื่นชมชื่นใจเวลาไปดูดูหมอลำคณะเสียงวิหคก็จะได้เห็นอ่าบอสผู้นำที่สุดหล่อสุดปังของเรานะคะเมื่อนี้ก็เนาะเห็นแล้วเนาะทุกคนก็เห็นโอป้าของเมืองไทยแล้วนะคะจะกลับมาในเร็วๆนี้ประมาณวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะอีกไม่กี่วันแฟนคลับ เอฟ ซี ก็จะได้เฮหรือได้ชมที่ได้ชมสมสมหัวใจที่ตั้งตาคอยอ่าตั้งตาที่ตั้งตาคอยชมชมโฉมของโอป้านกพงศกรของเรานะคะซึ่งจะทุกคนก็จะได้สมชมแบบเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมนั่นแหละค่ะเอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังสำเนียงมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีจ้า